โอเคนะผมวันนี้ผมจะมารีวิว Ultimate Echo Echo ในแมป Omni Adventure นะผมจะเท่ขนาดไหนไปดูกัน
เบ็น10แค่หนุ่มน้อยที่พาเล่นเล่นไป แต่พอถ้าใครเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยให้สู้ใจเบน10อุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยให้ไวไลขึ้นชื่อ เวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ให้ใกล้เบน10ดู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  เวลาไวไลบุกมาต้องเขาผู้กล้าเบน10
โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเลคือวันนี้ผมก็จะมารีวิว Ultimate Echo Echo นะฮะ นะเราก็มาดูความเท่กันในแมปนี้กันเลยนะผม Ultimate Echo ในแมป Omni Adventure นะ เดี๋ยวคลิปรวม Ultimate ก็จะไปอยู่วันเสาร์ไม่ก็อาทิตย์นะจ๊ะนี่มันเรารีวิวทีละตัวแยกแบบว่าชัดเจนนะผมแยกโหมดชัดเจนกันก่อนนะ ไปแล้วก็ลุยกันเลยนะผมสำหรับ Ultimate Echo Echo ก็แปลงร่างเป็น Echo Echo แล้วก็แปลงเป็น Ultimate Echo Echo เลยUltimate Echo Echo เสียงต้องหล่อหน่อยอ้าว ทำไมมันหายนี่นะผม โดยตัวโมเดลของ Echo Echo ในแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะ ดู smooth ลื่นตานะผมไม่ได้มีอะไรที่ดูขัดหูขัดตานะผมโดยรวมแล้วดูค่อนข้างเจ๋งเลยนะผมดีสมัยใหม่ทันสมัยนะครับ นะก็เข้ากับแมปนะยุคนี้นะครับผมไปแล้วก็ไปดูการโจมตีปกติของ Ultimate Echo Echo กัน ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตีปกติก็ประมาณนี้นะครับผม ดู skill Z กันนะผม skill Z อุ้ย skill Z จะเป็นปล่อยพลังคลื่นเสียงนะผมนี่ เดี๋ยวปล่อยอีกรอบนึง ปล่อยยัง ปล่อยยังโอ้โห cooldown นานมาก ปล่อยสิเพื่อนปล่อยยังอ่ะอันนี้คือปล่อยยังยังนะครับผมยังไม่ปล่อยโอ้ปล่อยไปแล้วนะครับโอเค skill X skill X คืออะไรนี่นะผมปล่อยวงแบบพลังแบบว่าอะไร boom sonic boom นะผม skill C นี่ skill C จะเป็นการเอาแผ่นๆรอบตัวนะผมมาใกล้ตัวอย่างนี้แล้วก็มี damage นะ เดี๋ยวผมจะลองไอ้นี่ให้ดูนะผมเดี๋ยว skill V บินก่อนนี่นะผมแล้วก็บินได้ด้วยนะตัวนี้นะ อย่างโกงอะครับผมอย่างเท่อย่างเฟี้ยวอย่างโกงเดี๋ยวดู skill C ใหม่นะผม skill C ปุ๊บนี่ นะ ปุ๊บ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 ต่อยนะผมมี damage รอบตัวนะฮะ skill X Sonic Boom ตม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 โดนอ้าว ไม่เห็นเป็นไรเลยจะตายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว Z Z ปุ้ม นี่นะผมโดนไปหนึ่ง โดนไปหนึ่ง Sonic Boom Sonic Boom หลบหมดเลยทีนี้ เรา skill C ใหม่นะผมนี่ มันก็เท่นะไอตรงนี้คือมันมี damage ด้วยใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมมี damage นะผมไอเนี่ยรอบตัวนะฮะ นะ มันก็ค่อนข้างเจ๋งใช้ได้นะผม เอาจริงก็เป็นตัวที่สามารถลง raid ได้เลยนะผมลง raid แบบโซโล่นะ ก็ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมจะแปลงให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะมันค่อนข้างเท่เลยไงแต่เวลามันค่อนข้างเร็วอ่ะ นะครับผมเวลาหมดเร็วเร็ว <laughs> ไม่ใช่เร็วมั้ยเร็วเร็วเลย นะครับไปแล้วก็ดูเลยเดี๋ยวผมจะแปลงร่างแล้วใช้ skill 3 skill ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม แปลงร่างเป็น Ultimate Echo Echo ไปแล้ว skill Z ไปเลยบัมคลื่นเสียงทีเดียวตาย skill X Sonic Boom คือ Sonic Boom เดินมานี่เดินมานี่อมเอาไม่ตายด้วยนี่ครับผม skill C สร้าง วงคลื่นไอตัวแบบจานแบบขยายเสียงเครื่องอะไรสักอย่างนึงนะครับผม ขยายเสียงตูมนี่คลื่นแตกหมดนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Ultimate Echo Echo แล้วก็บินได้ด้วยนะนี่นะครับผมประมาณนี้เลย นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างผมเพื่อนๆชอบ Ultimate Echo ในแบบนี้กันหรือเปล่านะผมส่วนตัวผมว่าชอบนะก็เป็นแบบ ใหม่นะผมสมัยใหม่โมเดลยุคโมเดลสมัยใหม่นะก็สวยใช้ได้เลยนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วครับผมมารีวิวนะครับผมให้ดูนะ ครับผมตัวต่อไปก็จะเป็นตัวอะไรก็มารอชมก็ได้นะครับคลิปนี้มีเท่านี้จ้ะไปแล้ว